โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะกันในวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการทายกันวันต่อวันกันอีกครั้งหนึ่ง โดยที่เราก็มาดูว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นั้น จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างในวันนี้ เราก็มารับชมและรับฟังกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนดีกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มหลง ความถูกชักจูง หรือเรื่องเกี่ยวกับ บางอย่างที่จะชักนำเราไปโดยที่เราไม่เต็มใจ ความไม่เต็มใจนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปรารถนาอันแท้จริงแปลว่าเราจะได้ทำสิ่งอื่นนอกเหนือจากที่ มันอยู่บน เส้นทางของเราหรือสิ่งที่เป็นตัวตนของเรา ก็เรียกได้ว่าอาจจะเสียเวลาไปสักหน่อย แต่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แย่เสมอไป เพราะฉะนั้นถ้าหากคิดในเชิงของความคุ้มค่าอาจจะไม่ดี แต่ถ้าคิดในเชิงของประสบการณ์อาจจะดีก็ได้ ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การมีอำนาจ การได้ตัดสินใจอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีอำนาจของเรา ก็จะส่งผลไปถึงบุคคลรอบข้าง เป็นวันที่เรานั้นจะดูยิ่งใหญ่กว่าเขา ซึ่งความรับผิดชอบต่อตัวพวกเขานั้นก็จะอยู่ในมือเราด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ อย่าได้ตัดสินใจอะไรด้วยความเห็นแก่ตัว มันอาจจะสร้างความเสียหายมาให้แก่เราได้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวที่ เป็นสิ่งดี เป็นเรื่องราวของ ความเข้าทางเราเข้ากับตัวตนที่เราเป็นเข้ากับความอยากจะไปของเรา เรียกได้ว่ามันก็จะสอดคล้องกัน คนที่ดวงดีก็จะเป็น คนประเภทนั้นนั่นแหละ ถ้าหากว่าสิ่งรอบตัวเขา มันสอดคล้องกับตัวตนของเขาพอดี ทั้งนิสัยทั้งความสามารถ ถ้าหากมันสอดคล้องกันหมด ก็จะเป็นช่วงเวลาที่โชคชะตาเข้าข้างเขานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่การตัดสินใจ นั้นเข้ากับตัวตนของเรา ก็ตักตวงมันไว้อย่างเต็มที่ ต่อมา คนที่เกิดวันพุธนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวของ ความสัมพันธ์ เป็นเรื่องราว ของ เรื่องเกี่ยวกับระหว่างเราและเขาสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราพูดคุยกับใครในตอนนี้ ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาเราได้ในอนาคต เป็นความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อมนุษย์มีความสัมพันธ์ที่ดี อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องดี มันก็จะทวีคูณความดีขึ้น อะไรต่างๆที่เป็นเรื่องแย่ มันก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นสัตว์สังคมของมนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ผูกมิตรกับใครได้ ก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงคนที่เกิดวันพฤหัสกันดีกว่า คนที่เกิดวันพฤหัสนั้นสิ่งที่จะเจอเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความคิด การควบคุมอารมณ์ การวางแผน ในอนาคต ซึ่งไม่จำเป็นจะต้อง ลงรายละเอียดที่ชัดเจนอะไรมากมาย เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับจินตนาการ กับความเป็นไปได้ที่เราไม่เคยคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับไอเดีย เรื่องเกี่ยวกับความคิด ที่ ใช้จินตนาการและความเป็นอิสระนั้นจะช่วยให้เรามองเห็นลู่ทางอะไรต่างๆในอนาคตได้นั่นเอง ต่อมาก็เป็นเรื่องราวของคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวของ การมอบความยุติธรรมให้แก่ คนอื่น สิ่งที่สำคัญ ที่จะต้องใส่ใจก็คือ เรื่องราวนั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายๆคน หรือเป็นการตัดสินใจของเราเองก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันจะมีพวกหลายๆพวก มีกลุ่มหลายๆกลุ่ม และเราจะต้องตัดสินใจเพื่อ ให้มันเกิดความ balance เกิดความเสถียร ก่อต่อคนทุกกลุ่ม ต่อคนทุกคนที่เข้ามาหาเรานี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ใจทุกๆคน อย่างเสมอภาคนั่นเอง และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอนั้นเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การออกไปเผชิญโลกกว้าง แต่แน่นอนว่าไม่ได้เป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวหรือการย้ายถิ่นฐาน แต่สิ่งที่เราทำนั้นจะพบเจอ กับเรื่องราวใหม่ พบเจอกับปัญหาใหม่ ที่เราไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน นั่นจะทำให้เรานั้น มีประสบการณ์มากขึ้น แต่แน่นอนก่อนที่คนเราจะมีประสบการณ์น่ะ ก็ต้องเป็น คนที่ไม่มีความสามารถ ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับปัญหายังไงมาก่อน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัว มันมีประโยชน์กับเราในอนาคตได้นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 นะครับ แต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างก็สามารถมาบอกเล่ากันไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และสุดท้ายก็ขอ ฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ